มาแล้วจ้า โปรเจกต์แรกของสามแซบทิง ponbua คนจะได้หายคิดถึงเกาหลีก็งานนี้แหละ พูดแล้วเจก็ตื่นเต้น ตื่นเต้น นี่สามแซบแท็กทีมพาทัวร์ทิป แทกูได้หายคิดถึงเกาหลีกันจ้าทุกคน ตามรอยละครพาวมุกจ้า ตามได้ทาง ซี เอช สาม Plus นะคะทุกคน ทุกวันอังคารจ้า เริ่ม สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ตอนแรกจ้า ปูเสื่อรอเลยจ้า รอดูโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะตามมาเนาะทุกคนเนาะจะได้หายคิดถึงกัน ขอบคุณช่องสามที่ตามใจคุณจ้า ย้ำนะคะ ตอนแรก สิบหกนาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ พรุ่งนี้ค่ะทุกคน